สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งการทอสาดทอเสื่อเด้อค่ะ นี่ค่ะ มีลวดลายตามที่เราต้องการ เรามักสีใดเราก็ย้อมสีนั้นเด้อค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
นักเรียน
เฮ็ดกันมาตั้งแต่สมัย
ไปหาครู หาครู
ปู่ย่าตายายเด้อค่ะ
ครับ ขนมที่ไหน
ใช้ได้สารพัดเลยเด้อค่ะ เอาไปปิกนิก เอาไป
ไปส่งข้าวไปส่ง
ต้อนรับแขกเป็นของฝาก
ส่งชื่อส่ง
หรือปู
เรื่องนี้ไงรถจังเป็นเสือ
ให้แขกนั่งให้แขกนอนได้เด้อค่ะ
รถไปซื้อเลย
นี่ค่ะ
ฮะ ครับพี่เก่ง
งานฝีมือของคนอีสานเราเด้อค่ะ
เด็กอายุแค่นี้
ไหลพระราชินีเราไป หานำ
พ่อแม่
สระหรือว่านำไร่นำนา นำทุ่งนำนาเด้อค่ะ ไปตัดมา ไปตัดแล้วมาเราก็มาผ่าซีก ซอยให้มันละเป็นหลายๆชิ้นเด้อค่ะ เราก็ตากแดดให้มันแห้ง แล้วเราก็มาย้อมสี อยากได้สีใดอยากเฮ็ดลายใด ตามที่เราต้องการเลยค่ะ นี่ค่ะวิธีทอค่ะ ทอเสื่อ ทอสาด เอาไปดัดแปลงไปเย็บเป็นกระเป๋าก็ได้เด้อค่ะ เป็นกระเป๋าเป็นหมวก เป็นใบ เป็นพัด เป็นที่รองแก้วรองจานนี่เราดัดแปลงได้หมดเด้อค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ อันนี้มีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองด้วยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเด้อค่ะ ยายพามาเบิ่งงานฝีมือเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะสวยค่ะ เราต้องการลายใดเฮ็ดแบบใดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะบ่มี ข้อบังคับหรือข้อ สงสัยเราอยากเฮ็ดลายใดก็เฮ็ดได้เลยค่ะ ทำบ่ยากค่ะ สีสันสดใสค่ะ ทนทานเด้อค่ะ ใช้ได้นานค่ะ เป็น10 ปีพู้นล่ะค่ะ วิธีทอเสื่อเด้อค่ะ ให้มาเบิ่งมาชมกัน เป็นแนวทางสำหรับคนที่ตกงาน ในช่วงโควิดนี้เด้อค่ะ เอามาดัดแปลง เอาไปตัดเย็บเป็นกระเป๋า นี่ค่ะลวดลายที่เสร็จแล้วค่ะ แตกต่างจากลายที่ทอตะกี้เด้อค่ะ นี่ค่ะสีสันสดใสค่ะ นี่ค่ะลวดลายสวยงามค่ะ นี่ค่ะ สีสันสดใสจี๊ดจ๊าดค่ะ ทันสมัยค่ะ ลายนี้ก็สวยด้วยค่ะ สีเขียว เขียวเหลือง แล้วก็แดงขั้นค่ะ นี่เป็นลายตาบักฮอดมั้งเนี่ยค่ะ นี่ค่ะสีสันสดใสค่ะ จี๊ดจ๊าดเลยค่ะ ของสวยๆงามๆเด้อค่ะ การที่เรามีวิชา ทอสาดทอเสื่อทำเองได้เองใช้เอง นี่ก็ดีเด้อค่ะ ลวดลายสวยงามค่ะ สืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเด้อค่ะ โอ้นี่อีกลายหนึ่งค่ะ จี๊ดจ๊าดค่ะ ลายนี้ยิ่งสวยค่ะ สำหรับคนที่มีสไตล์จี๊ดจ๊าด สีฉูดฉาด นี่ค่ะสวยค่ะ อยู่บ้านผาขามเด้อค่ะที่ท้อเนี่ยค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ กดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย